สวัสดีค่ะเด็กๆ หน่วยที่ 5 ร่างกายมหัศจรรย์นะคะก็วันนี้คุณครูก็จะ พาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะต่างๆที่ใช้ในการเคลื่อนไหวนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะหน่วยที่ 5 ร่างกายมหัศจรรย์เรื่องอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนไหวนะคะ ดูนะคะอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนไหวมีอะไรบ้าง ในภาพนะคะก็มีแขนนะคะแขนก็เอาไว้สำหรับเคลื่อนไหวไปมา มือของเราก็เอาไว้หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ ขาก็มีไว้สำหรับเคลื่อนที่ ส่วนเท้าของเราก็มีเอาไว้เดินพาเราเดินไปทางนู้นทางนี้ตามที่เราอยากจะไปนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะนิทานเรื่องป่ามหัศจรรย์สิงโตจอมเกเร นะคะในป่าแห่งหนึ่งมีสัตว์ต่างๆมากมายอาศัยอยู่นะคะแล้วก็มีสิงโตตัวหนึ่ง เจ้าสิงโตนี่ชอบรังแกสัตว์ที่อ่อนแอกว่า ตนเองเป็นสัตว์ที่แข็งแรงที่สุดในป่าด้วยอุ้งเท้าที่ใหญ่โตเสียงคำรามที่น่ากลัว ทำให้สัตว์ต่างๆไม่อยากอยู่ด้วย วันหนึ่งในขณะที่เจ้าสิงโต จอมเกเรนั้นกำลังวิ่งไล่เจ้าลูกลิงอยู่นั้น ก็เกิดตกลงไปในหลุมพราง ที่สัตว์ต่างๆช่วยกันขุดเพื่อที่จะจับเจ้าสิงโตขังไว้ในหลุม จะได้ไม่ออกไปรังแกใครได้อีก เจ้าสิงโตก็หล่นไปในหลุมเลยนะคะเจ้าสิงโตพยายามใช้อวัยวะในร่างกายทั้งปีน ทั้งกระโดด แล้วก็ยังไม่สามารถขึ้นจากหลุมได้ผ่านไป1วันเจ้าสิงโตรู้สึกหิวและหมดแรงโอ้ยทำไมฉันหิวแบบนี้แรงฉันก็ไม่มี เหนื่อยจังเลยสัตว์ต่างๆก็พากันมาดูเจ้าสิงโต นะคะ มีนกตัวหนึ่งพูดว่า ถ้าหากเจ้าอยากขึ้นจากหลุมเจ้าจะต้องสัญญากับเหล่าสัตว์ต่างๆว่าจะไม่ใช้ความ แข็งแรงรังแกใครอีก เจ้าสิงโตก็ สำนึกผิดรีบรับปากว่า จะไม่รังแกใครอีกแล้ว เราจะไม่รังแกใครอีกแล้วช่วยเราออกไปหน่อย จากนั้นสัตว์ต่างๆช่วยกันยื่นบันไดไม้ลงไปให้เจ้าสิงโตปีนขึ้นมาโอ้ ไปสิงโตขึ้นได้แล้วนะคะนับตั้งแต่วันนั้นเจ้าสิงโตกลับไปก็ไม่รังแกใครอีกเลยนะคะสัตว์ต่างๆก็อยู่รวมกันอย่างมีความสุขอยู่ในป่าเจ้าสิงโตไม่รังแกใครแล้วเขาก็รักกันสามัคคีกันนะคะเห็นไหมคะ นี่นะคะเด็กๆเป็นเพื่อนกันก็ต้องรักกันไม่รังแกกันนะคะ นิทานจบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาเรียนรู้กันค่ะ อีกทีหนึ่งนะคะ ในนิทานมีเรื่องราวเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของสัตว์ต่างๆในป่าและมีการเคลื่อนไหวต่างๆอย่างเช่นย่อง วิ่งกระโดดอยู่กับที่กระโดดไปมาไปข้างหน้าแล้วก็คลานแล้วก็เดินเด็กๆใช้อวัยวะใดบ้างในการเคลื่อนไหว เอาแขนนะคะขามือแล้วก็เท้านั่นเอง นะคะมือใช้จับสิ่งของแล้วก็เขียนหนังสือ แขนเคลื่อนไหวไปตามทิศทางก็คือไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหลัง ข้างบน ข้างล่างไปซ้ายแล้วก็ไปข้างขวานะคะเท้าก็เอาไว้ทรงตัว ขาก็เป็นเคลื่อนที่ไปตามทิศทางนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกของเราโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงานะคะมีรูปภาพหูมีรูปภาพปากรูปภาพ จมูกรูปภาพมือนะคะทีนี้ก็มีฝั่งนี้ก็เป็นเงาเด็กๆก็โยงภาพ รูปภาพไปหาภาพที่เป็นเงานะคะ ดูรูปหู โยงไปรูปเงาของหู รูปปากโยงไปเงาของปากค่ะ รูปจมูกโยงไปเงาของจมูก รูปมือโยงไปเงาของมือนะคะไม่ยากเลยเด็กๆก็สังเกตดูภาพกับเงานะคะ ต่อไปเป็นใบงานของเรานะคะให้เด็กๆระบายสีภาพที่ปฏิบัติถูกต้องนะคะตาเราควรปฏิบัติกับดวงตาของเราอย่างไร หูเราควรปฏิบัติกับหูของเราอย่างไรนะคะแล้วก็ฟันควรปฏิบัติอย่างไรกับฟันของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆที่ใช้ในการเคลื่อนไหวแขนขามือเท้านะคะทีนี้ก็ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วก็ได้ฟังนิทานสนุกๆด้วยนะคะวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ